ถ่ายรูปแล้วก็เห็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมนะครับ
ทำเหมือนแปลงผักใช่ปะ
อ๋อ
โซเชียลเออเป็นไวรัลแบบแฟนๆแซวว่าหุ่นแบบ แซ่บเออ
แซ่บ
ก็ช่วงนั้นว่างครับช่วงนั้นเหมือน
<laughs>
ก็เลยทำสวน
ไลฟ์มองตรงครับ
เออ
ใช่ใช่คือช่วงนั้นละครเหมือนเขาคืนคิวก็เลยไม่มีอะไรทำผมก็เลย ลองปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยลองปลูกผักหวังว่าจะกินได้อะไรเงี้ย
มันทำสวนมันร้อนเลยไงคะแบบต้องถอดเสื้อ
ร้อนมากครับอยู่หน้าบ้านยังร้อนร้อนมากทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันทำก็คือดูตาม YouTube แล้วก็ทำตามเลยครับง่ายๆเลย
เออโดนโฟกัสผิดจุดอย่างนี้คือชินยังคะ
โอเคไหมคะ
ชินแล้วครับ
เออ
สิ่งที่เรานำเสนอเขาไม่ค่อยมองหรอก
เออ
เขาไม่ได้อยากรู้วิธีการทำเนาะเออเออ
เออ
อย่างเงี้ยมัน
มันยังเขินอยู่ไหมคะเวลาแบบโดนอย่างนี้
โอ้ไม่แล้วครับผมด้านชาไปแล้วครับก็แล้วแต่เลยผมก็นำเสนอของผมจะมองอะไรก็มองไป
ได้มีเช็ค feedback หรือเช็คคอมเมนต์จากแฟนๆ
ก็ดูบ้างอ่านๆก็บันเทิงบันเทิงดีเหมือนกันก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์กันนะบางทีมันก็ตลกอ่ะมันก็ทำให้เราหัวเราะออกมาเหมือนกันบางอันอะไรเงี้ย
มีถามเรื่องแปลงผักบ้างไหมคะหรือว่าถามแค่หุ่น
ฝั่งนี้แป้งผักครับฝั่งนี้หุ่น
เออ
เออ คอมเมนต์ถามไม่ถามไหม
อ๋อ ก็มีผักบ้างครับแล้ว
แต่ส่วนมากก็จะเป็นหุ่นใช่ไหม
เป็นหุ่นครับผมบอกสว่านขาวมากอะไรเงี้ย
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็แบบจะฟิตหุ่นเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าด้วยแฟนๆเริ่มโฟกัสเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเราแล้วอะไร
อ๋อก็ต้องฟิตขึ้นอยู่แล้วครับรอกะว่าเคลียร์ละครเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ฟิตเต็มที่แล้ว
จะคืนกำไรอีกไหมคะอีกสักคลิปหนึ่งสองคลิป
เอาอีกแล้ว
เอาอีกเอาอีกแฟนคลับชอบ
เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในละครกันครับถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
ใช่
ช่วงนี้ก็คือฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมครับคุณไบร์ทเลย
ไม่ได้ฟิตเท่าไหร่เลยครับคือถ่ายละครอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ละครใกล้ on air แล้วครับ17กรกฎาคมครับละคร on air ครับฝากด้วยครับในจอกระบี่
เรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นจอมยุทธครับก็จะได้มีฉากถอดเสื้ออะไรเงี้ยมีอยู่เรื่อยๆเลยครับ
อ่า
ก็สนุกครับเป็นการเล่น romantic comedy ครั้งแรกของไบร์ทครับแล้วก็
เป็นหนุ่มผมยาว
เป็นหนุ่มผมยาวใช่
เป็นอีกลุคหนึ่งของคุณไบร์ทเลยใช่ไหมฮะ
อีกลุคหนึ่งเลยครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยครับ
ทำไมหรอ
มันยากมันเหนื่อยมันใช้เวลาหรือยังไง
มันใช้เวลาครับปกติเรามากองก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดอยู่แล้วอันนี้เราคือต้องเผื่อเวลาไปอีก2 ชั่วโมงเพื่อมาทำผมอะไรเงี้ยมันก็นานแล้วก็เหนื่อยเมื่อยคอ
ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมเวลาอยู่ในกอง
ยากครับมันก็แบบกินข้าวเงี้ยแบบ
เออ
อะไรเงี้ย มันต้องแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อย่างแฟนๆเองเขาก็ชอบนะเพราะเป็น feel แบบ
อะไรนะ มันแปลกตามันแปลกตาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเดียวพอก่อน
แต่เวลาไว้ผมยาวก็ feedback ก็จะบอกว่าหน้าสวย
หน้าสวยเฮ้ย
เออ
เออ
จริงเหรอ
ในมีก็หน้าเราแบบ
อ๋อหน้าหวาน
ได้
ได้ทุกทรงอย่างเงี้ย
หวาน ได้ทุกศพ
เออ
ไม่กล้ามั่นเลย
ถามถึงเรื่องคุณแม่หน่อยซื้อทองก่อนหน้านี้
ครับครับใช่
ค่ะ 1 กิโลเลยพี่ไม้
1 กิโลใช่ใช่
เออตอนนั้นแบบอยากให้คุณแม่หรือว่าตัดสินใจยังไงถึงแบบซื้อเยอะขนาด
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับคือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ
เออ จ้ะ
แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย
เอออยากให้
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันมันแบบซื้อไปขายปุ๊บกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทองแท่งไหมล่ะเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา20
ครับ เออ
ปีไม่เคยไปเยาวราชเลยเราก็เลยแบบวันนั้นมันเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
ตอนนั้นราคาทองขึ้นนิดนึงก็ไหวก็สู้
ใช่ก็ซื้อไม่รอแล้วอ่ะไม่อยากรอ แล้วเดี๋ยวดังหมด
คือเทหน้าตักเลยใช่ไหมคะให้กับคุณแม่
ใช่ก็ถือว่าฝันคุณแม่จบฝันพ่อจบต่อไปตาเราแล้วจะได้โฟกัสกันเต็มที่เลย
1 กิโลนี่เป็นความต้องการของเราเองที่จะมอบให้เขาหรือเขาเรียกร้อง
คือความต้องการของเราคือซื้อทอง 99.99% เพราะเรารู้มันเป็นทองที่ international หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ทั่วโลกถ้าที่ไทยจะเป็น 96.5 อะไรเงี้ยเราเลยซื้อทอง 99 แต่ทีเนี้ยทอง 99 มันซื้อสตาร์ทที่1กิโลเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อ1กิโลซะเลย
สบายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าให้คุณแม่ตลอดเนาะตั้งแต่ทำงานได้มา
ใช่ใช่ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็กผมชอบแม่ผมเหมือนเด็กมากเวลายิ้มแบบหัวเราะ
เอา วันนั้น1 กิโลอาการคุณแม่เป็นยังไง
ยิ้มไม่หุบอะครับ
อันนี้
ส่วนเรา
ตัวเราก็เฮ้ยเอาไงต่อดีวะชีวิต
อันนี้คือทำข้อตกลงกับคุณแม่แล้วหรือยังว่าหยุดที่1 กิโลนะหรือว่าไปต่ออีก
ใช่ หยุดก่อนครับหยุดก่อน
หยุดก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดพอแล้ว
แต่คุณแม่ชอบทองนะ
คุณแม่ชอบทองใช่เดี๋ยวเป็นช็อกโกแลตไปก่อนรอบหน้า
เออ
แต่หลังจากนี้มัน
ได้อะไรคุณพ่อได้ทองเหมือนกัน
ไม่ครับคุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยครับซื้อที่ให้ประมาณ40กว่าๆครับ
กี่ไร่กี่ไร่ฮะ โอ้โหคุณ
ใช่ ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
หมดหน้าตัก
เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่ทั้งหมด
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปรี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเองใหม่
อันนี้เป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนคะ
ต่างจังหวัดครับเป็นบนเขาครับเป็นที่เขา
ซื้อเขาทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอาดีๆจริงเห
อันนี้จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขา
รอ
อุ้ยจริง
ทั้งลูกใช่
เราพลาดหัววะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แล้วตอนนี้ดำเนินการเป็นยังไงแล้วถึงไหนแล้ว
ก็ทำเรื่อยๆครับวุ่นวายมากๆลากน้ำลากไฟเคลียร์ที่รังวัดอะไรคือแบบหลายเรื่องมากครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกขนาดนี้
คือ plan จะยกครอบครัวไปอยู่ตรงเขาลูกนั้นเลยหรือว่ายังไง
ใช่
จริงเหรอ
คือคุณพ่อไปก่อนคุณพ่อจะโซโล่ไปคนเดียวก่อนแบบไปคนเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆเลย
แต่มันต้องวางระบบเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับ
เออ
เรานึกว่าซื้อที่เท่านี้แล้วจบไม่ใช่ไอ้ค่าดำเนินการนั่นนี่นู่นเกือบซื้อที่ได้อีกแปลงอะแบบเยอะมาก
ไม่ได้ซื้อแล้วจบ
บอกราคาได้ไหมว่า
อุ้ยไม่บอกดีกว่า
การจัดการระบบต่อ
เดี๋ยวเขาไม่ขายผมต่อผมอยากได้อีก
การจัดการระบบต่อไปนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคุณไบร์ทนอยไหมคะหรือว่าคุณพ่อต่อ
ไม่ละครับเดี๋ยวเรื่องลากน้ำลากไฟขุดน้ำบาดาลอะไรเสร็จก็ผมก็มอบให้พ่อต่อแล้วเราก็ตัดขาดตรงนั้นแล้วก็ไปทำงานของเราต่อเต็มที่
ทองไปละเข่าไปละในส่วนของเราบ้างค่ะ
อยากได้อะไรคะเฟอร์รารี
โอ่
โอ้โห
้ ไออยากแต่หมดแล้วครับ
จริงๆไปตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรให้ตัวเองบ้างคะ
ให้ตัวเองเหรอจริงๆจริงๆความฝันวัยเด็กแบบของไบร์ทเลยอ่ะตอนแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการคือเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังมาแล้วเราอยากได้เพนท์เฮาส์มาก
เพนท์เฮาส์
อยากขึ้นลิฟต์มาแล้วถึงห้องเลยอันนั้นคือความฝันเรา
เออ มีไหม
เออแล้ว
โอ้โห คอนโดนิดเดียวยัง30 ล้านเลย ของเราก็คือเราทำงานก่อนเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่สิ่งของตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบว่าเป็น achievement ต่างๆเช่นแบบว่าเป็นที่หนึ่งในอะไรสักอย่างให้ได้ก็พออะไรเงี้ยค่อยๆไป
แต่ตัวไบร์ทเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยบ้าแบรนด์เนมหรือไม่ค่อย
ไม่ค่อยติด
เท่าไหร่
จริงๆเราก็ชอบแฟชั่นนะชอบประมาณนึงแต่เราก็ไม่ได้คลั่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงๆพี่บางช่วงก็คือแบบโหยหาเหมือนกันบางช่วงก็แบบรู้สึกว่าอยากซื้อบางช่วงก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยอยู่แบบประหยัดดีกว่าวันละ100พออะไรเงี้ย มันแล้วแต่อารมณ์มาก
แล้วช่วงนี้เงินเก็บก็ยังได้อยู่เนาะ
ไปหมดแล้วครับ
เก็บไม่
<laughs> เก็บใหม่เก็บใหม่ใช่
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เริ่มนับ
ใช่
ไม่
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราไม่ซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะหรือไง
แบรนด์เนมเก็งกำไรเหรอแบรนด์เนมเก็งกำไร
อ๋อไม่ได้เก่งครับคือถ้าเราซื้อแล้วก็คือซื้อใส่เห็นว่ามันสวยดีน่าจะได้ใช้ออกงานก็จะซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกำไรไม่ค่อยส่วนมากไว้จะหลังๆนี้อาจจะแบบแปลกตานิดนึงคือเราเริ่มชอบอ่านหนังสือเริ่มชอบอยู่เงียบๆแบบเริ่มแบบไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบอยู่สงบสงบนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะโม้
เก็บอย่างเดียว
ก็เลยเหรอ
เออนั่งนั่ง
คุณไปนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิด้วยก็เหมือนเราไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มาแหละเรารู้สึกว่าเออลองดูก็ได้วะคำแนะนำของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆอะไรเงี้ยสมมติประสบความสำเร็จแบบหมื่นล้านเงี้ยเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างวะแล้วก็ทำตามทีละข้อทีละข้อเลย
นิวไปแล้วไม่แบดบอยแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะบายขอบคุณมาก
ครับ